สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับ และวันนี้เราอยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมกับ Top 10 กับ DJF ของเรานั่นเอง ซึ่ง Top 10 ของเราสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่าเราจะมีความเป็นแบบว่าเนื้อหาทางช่องเราคือความน่ากลัวอยู่นะ แต่วันนี้แถมมาด้วยความลี้ลับและความอัศจรรย์ด้วยครับผมเพราะวันนี้ Top 10 ของเรานั่นก็คือ 10 อันดับดินแดนมหัศจรรย์ในตำนานที่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถหาเจอ หรือว่ากันว่าในอดีตเคยมีแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกทำลายย่อยยับ แล้วก็ย่อยสลายไปที่เรียบร้อยเลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหากันรบกวนผู้ชมนิดนึงฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดู 10 อันดับดินแดนมหัศจรรย์ในตำนานกันเลยครับ อันดับที่ 1 รวดเร็วทันใจไม่ต้องมีเกริ่นอะไรนะครับผมแชงกิล่าครับเมืองแห่งความสงบณภูเขาหิมาลัย ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง สถานที่อันสวยงามและอุดมสมบูรณ์ จนคนต้องพูดเหมือนกันว่าสถานที่แห่งนี้ราวกับเป็นยูโทเปียหรือว่าเมืองในอุดมคติที่มีแต่ความสุขและความสงบเลยก็ว่าได้แชงกิล่าครับเป็นดินแดนสมมุติอยู่ในนวนิยาย Lost Horizon ของเจมส์ฮิวสตันนักเขียนชาวอังกฤษครับที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1933 ครับโดยหนังสือนี้เนี่ยทำให้ชาวโลกรู้จักเมืองแชงกิล่าเป็นภาษาทิเบตหมายถึงทางนำไปสู่แสงตะวันและดวงจันทร์โดยดวงจิต หรือดินแดนอีกด้านหนึ่งของโลกที่เป็นดินแดนของสวงสวรรค์นั่นเองฮะซึ่งแชงกิล่านี่ถ้าเกิดตีความดีๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นแบบอีกโลกหนึ่งที่อาจจะอยู่ใต้ผืนแผ่นดินก็ได้นะเขาบอกว่าโดยหนังสือนี้นะครับได้พรรณนาดินแดนอันลึกลับแห่งใดแห่งหนึ่งในทิเบต และมีความเชื่อว่านี่คือดินแดนของความฝันของมนุษยชาติชุมชนที่สวยงามและสงบสุขมีอารยธรรมสูง และไม่มีความรุนแรงเลย ไร้ความกังวลใจตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงใหญ่ที่ยอดปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปี มีความสงบอากาศเย็นและผู้คนเป็นมิตรมีอายุวัฒนะแต่จะหายไปทันทีถ้าใครออกนอกเขตแชงกิล่านั่นเอง คล้ายๆกับตำนานสวนอีเดนน่ะ แต่ว่าเป็นอีเดนแบบของจีนของทิเบตอะไรประมาณนี้ต่อไปเลยแล้วกันครับ Garden of Eden พูดไม่ทันขาดคำมาเลยฮะสวนอีเดนนะครับเป็นสถานที่ที่บรรยายไว้ในพระธรรมปฐมกาลว่าด้วยเป็นสถานที่ที่มนุษย์สองคนแรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาอย่างอีฟกับอดัมเนี่ยได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ และนอกจากนี้มันยังเป็นบันทึกการจารึกตำนานของชาวซูเมเรียนว่าด้วยเรื่องดินแดนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาอีกด้วยนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าสวนแห่งนี้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด ทุกคนสามารถขี่เสือไปตามแมกไม้ต่างๆ ได้ อยากนอนที่ไหนก็นอนอาหารก็มีเพียบพร้อมทุกวันไม่ต้องทำอะไรเลย แถมทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่เปลือยกายหมดอาจจะเป็นสวรรค์ของผู้ชายเลยก็ว่าได้ และก็คงมีแค่เรื่องต้องห้ามสองอย่างก็คือ ห้ามแอบกินแอปเปิลและห้ามฟังคำพูดของงูเป็นอันขาดโดยส่วนนั้นเนี่ยบรรยายไว้ว่าความสวยงามเนี่ยราวกับสวรรค์สงบสุขมีพืชพันธุ์อาหารอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่เชื่องแล้วก็เป็นมิตรต้นไผ่พฤกษาแผ่เงาร่มเย็น แต่ปัญหาคือสถานที่อย่างนี้เนี่ยมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มาอยู่หนใดของโลกก็ไม่แน่ตำนานก็คือตำนานคุณผู้ชมยังหาไม่เจอก็คงต้องเป็นตำนานกันต่อไปครับ ไปดูเมืองที่3มาต่อเลยฮะข้อไก่นะฮะ ไม่แน่ใจอ่านผิดอ่านถูกขอประทานอภัยเขาบอกว่าดินแดนนี้นะครับเป็นดินแดนจินตนาการในตำนานยุคกลางที่เรียกได้ว่าสวรรค์บนดินชัดๆโดยเล่าก่อนว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ใดๆในเมืองแห่งนี้มีเสรีภาพทางเพศอยากกินก็กินนอนก็นอนอุดมสมบูรณ์ทั้งดินแล้วก็ผืนท้องฟ้าฝนตกเป็นชีโอ้โหฝนตกเป็นชีตแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นสบายเหมาะกับการนอนมากโดยเมืองแห่งนี้นะครับปรากฏอยู่ในบันทึกของ The Latin Cucanesis และ The Middle English Cocaine ครับแล้วเขาบอกว่านอกจากนี้นะครับประเทศต่างๆยังเรียกเมืองแห่งนี้แตกต่างกันอีกเช่นดัตช์เนี่ยจะเรียกว่าดินแดนแห่งความขี้เกียจเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่าดินแดนแห่งน้ำน้ำนมและน้ำผึ้งส่วนสวีเดนเนี่ยจะเรียกว่าดินแดนเพื่อนสันหลังยาวและไขมันบางประเทศเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าดินแดนแห่งอาหารก็ได้แต่แน่นอนว่าดินแดนแห่งนี้ไม่มีอยู่จริงบนโลกแน่นอนครับโดยที่มาของชื่อนี้เนี่ยเป็นที่มาจากเมืองที่มีการสมมุติแบบยูโทเปียแบบเมืองในสวรรค์ที่มีแต่ความขี้เกียจกินนอนเป็นอาชีพหลักซึ่งถือได้ว่าเป็นดินแดนในฝั่งของชาวนายุคกลางซึ่งก็พูดตรงๆว่าอาชีพชาวนาในยุคนั้นเนี่ยคือลำบากมากๆแต่อยากหาอะไรแบบสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวนาเนี่ยเขาสบายใจนั่นเองไปดูอันดับที่4เลยครับนี่ผมว่าหลายคนรู้จักแน่นอนวานฮัลล่าครับยังไงก็ต้องเคยได้ยินจากทอจากแบบหนังการ์ตูนอะไรอย่างงี้แบบหลายๆเรื่องบ้างแหละสวรรค์ของวานฮัลล่านะครับเป็นตำนานของสแกนดิเนเวียปรากฏในศตวรรษที่13ในกวีของเอ็ดดาตามตำนานเนี่ยเล่าว่าสถานที่นี้เป็นสวรรค์ของชาวนอร์สหรือว่าชาวไวกิ้งที่ปกครองโดยโอดินมีคำสั่งให้วาคิลี่เนี่ยรวบรวมดวงวิญญาณเหล่านักรบผู้กล้าที่ตายมาดินแดนแห่งนี้เพื่อฝึกฝนเตรียมตัวทำสงครามแร็กนาร็อกโดยจะมีปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยออกมาต่อสู้หากชนะก็จะสามารถกินดื่มได้อย่างไม่อั้นนั่นเองฮะส่วนรายละเอียดวานฮัลล่าตามตำนานเนี่ยเขาบอกไว้ว่าภายในเนี่ยจะมีอาคารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าตึกวิหารแห่งนักรบวานฮัลล่าวิหารแห่งนี้มีประตูทั้งหมด540 ประตูใช้หอกเป็นจันทันใช้โล่เป็นหลังคาแล้วก็ใช้แผ่นเกราะตรงหน้าอกเนี่ยเป็นม้านั่งหลังจากนั้นยังมีหมาป่าเป็นผู้อารักขาประตูทิศตะวันตกนกอินทรีคอยโบกบินโฉบเฉี่ยวไปมาและที่นี่ยังสามารถดื่มสำราญกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหมูที่กินไปหมดแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆแบบไม่รู้จักหมดน้ำที่ดื่มก็จะเป็นไวน์แบบไม่มีขาดตกบกพร่องกินนอนสู้รบแล้วก็วนเวียนในที่อย่างนี้นั่นเองครับโอเคไปดูแบบที่5กันต่อเลยครับเบลมินี่ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าขอประทานอภัยด้วยนะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับคือน้ำพุแห่งความเยาว์ฮะที่แห่งนี้นะครับมีน้ำพุแห่งชีวิตซึ่งสามารถบำรุงผิวพรรณและทำให้ไม่แก่ลงได้เพราะฉะนั้นที่นี่คุณจะไม่มีวันแก่ไม่มีรอยเหี่ยวแต่จะเป็นหนุ่มสาวตลอดไปเลยอันนี้ก็คือจะเป็นตำนานนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องเล่านะเขาบอกว่าน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนั้นเป็นเรื่องเล่าของนักสำรวจชาวสเปนครับคนคนนี้เนี่ยได้พบเห็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผู้ใดที่ได้ดื่มกินเข้าไปเนี่ยจะกลับมาเป็นหนุ่มสาวได้อีกครั้งโดยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในเมืองนักสำรวจชาวสเปนที่มีชื่อว่าฮวนปองเซเดลิองที่ต้องเดินทางไปในดินแดนแห่งใหม่หรือว่าอเมริกาในระหว่างที่เขาเดินทางนั้นเขาได้ยินชาวพื้นเมืองเนี่ยกล่าวถึงน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เขาเลยสนใจเป็นอย่างยิ่งเขาเลยพยายามออกตามหาโดยสถานที่แห่งแรกที่เขาไปนั่นก็คือบริเวณที่ตั้งของรัฐฟลอริดาในปัจจุบันไปจนถึงเกาะแห่งหนึ่งนั่นก็คือเกาะบีมินีนั่นเองแต่กระนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นน้ำพุแบบที่ว่าด้วยตาตัวเองสักครั้งเลยในชีวิตแต่เขาก็เชื่อว่า มันมีอยู่จริง จึงนำเรื่องราวของมันเนี่ยไปเล่าให้แก่เพื่อนๆนักเดินเรือฟังจนกลายเป็นที่แพร่หลายในหมู่นักเดินเรือและชาวสเปนในยุคสำรวจโลกเลยนะตอนนั้นเนี่ยอยากจะเจอมากเลยจนแบบมีการออกตามหาบนวันพีชเลยก็ว่าได้โอ้นี่ก็คือเป็นตำนานที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมไปเมืองถัดมาเลยครับอันวารอนครับซึ่งเป็นเกาะและเมืองในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์เล่ากันว่าในที่แห่งนี้นะครับเป็นดินแดนแห่งแอปเปิลที่มีความสวยงามและอร่อยที่สุดในโลกและยังเป็นสถานที่ที่สร้างดาบเอสคาลิเบอร์ของกษัตริย์อาเธอร์อีกด้วยและเป็นที่ซึ่งอาเธอร์เนี่ยใช้รักษาบาดแผลจากการรบหลังจากสู้ศึกครั้งสุดท้ายที่คันนามและนอกจากนั้นในตำนานของชาวคริสต์ช่วงที่พระเยซูฟื้นจากความตายเขาได้บอกกับโจเซฟว่าเขาจะไปยังอันวารอนแห่งนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วบนโลกเราเนี่ยมีเกาะที่ชื่อว่าอันวารอนอยู่จริงในประเทศอังกฤษซึ่งในปี 1911 เนี่ยนักบวชที่วิหารกัสตันเบอรีได้มีการพบพระศพของกษัตริย์และราชินีคู่หนึ่งต่อมาประกาศว่านี่คือพระศพของกษัตริย์อาเธอร์และราชินีของพระองค์ซึ่งทางพระเจ้าเฮนรี่ที่2เนี่ยจึงได้โปรดจัดพิธีฝังพระศพขึ้นใหม่เพื่อเป็นสัญลักษณ์อันดีงามและเป็นความฝันของชาวอังกฤษเลยก็ว่าได้หากแต่ในตอนนั้นต่อมาก็พบว่ามันเป็นของปลอมเพราะเกาะอันวารอนที่แท้จริงนั้นยังไม่มีใครพบแล้วก็ไม่มีใครทราบเลยว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่นั่นเองฮะต่อมาเลยละกันเอ้ยเรื่องที่ผมเคยทำหลอนสุดาด้วยนั่นก็คือเอลโดราโดนั่นเองครับผมเขาบอกว่าในภาษาสเปนนะครับเดิมทีมีความหมายว่ามนุษย์ทองคำแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นว่านครทองคำแทนเนื่องจากว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยทองคำและอัญมณีล้ำค่าเลยส่วนภาพประกอบเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งเขาบอกว่าเอลโดราโดนะครับเป็นสถานที่ตกแต่งด้วยทองคำไม่ว่าจะเป็นช้อนชามเครื่องรางคำไหคือเป็นทองคำหมดเลยพิธีกรรมทางหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็ต้องเปลือยกายลงไปชุบในบ่อทองคำอีกด้วยแล้วค่อยจึงไปประกอบพิธีกรรมต่างๆได้ซึ่งพอตกค่ำเนี่ยหัวหน้าเผ่าก็ชำระล้างร่างกายด้วยกระแสน้ำเพื่อพัดพาเอาทองคำเหล่านี้เนี่ยออกจากร่างกายไปและคิดดูว่าถ้าใช้ทองสิ้นเปลืองขนาดนี้เนี่ยจะต้องมีทองเยอะขนาดไหนอ่ะคือถ้าเกิดปัจจุบันเจอเหมืองทองขนาดนี้นะไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณผู้ชมทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต้องออกมาสำรวจและยึดครองดินแดนหลายแห่งในทวีปอเมริกาใต้เลยก็ว่าได้เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการทองคำเป็นจำนวนมากแม้แต่โคลัมบัสเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องนี้และพยายามจะหามันเหมือนกันโดยคาดการณ์กันว่านครทองคำแห่งนี้น่าจะอยู่ห่างจากแม่น้ำโอริโนโกในเวเนซุเอลาใช้เวลาเดินทาง10 วันถึงจะถึงแต่โคลัมบัสก็ล้มเหลวครับแหมดีไม่ดีถ้าเกิดผมไปผมอาจจะเจอก็ได้นะคุณผู้ชม หยอกหยอกหยอกมาไทยๆบ้างครับตำนานป่าหิมพานต์ฮะเขาบอกว่าตามตำนานกล่าวไว้ว่าป่าหิมพานต์นะอยู่บนยอดเขาหิมพานต์หรือว่าเขาหิมาลัยซึ่งว่ากันว่าภูเขาหิมพานต์แห่งนี้นะครับประดิษฐานอยู่ในชมพูทวีปที่มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 โยชน์วัดโดยรอบได้ 9,000 โยชน์ประดับด้วยยอดทั้งหมด 8,400 ยอดนั่นเองซึ่งมีทั้งสระน้ำถึง7สระคือ 1 สระน้ำอโนดาต 2 สระน้ำกันนะมุนทะ 3 สระรถการะ 4สะฉัตทันตะ 5สะกุณาละ 6สะมัทธากินีและ 7สะสีหัตปาตะนั่นเองซึ่งบรรดาสระใหญ่ทั้ง7นั้นสระอโนดานั้นแวดล้อมด้วยภูเขาทั้ง5ที่จัดอยู่บนยอดเขาหิมพานต์และยอดเขาทุกยอดเนี่ยจะมีความสูงสันฐานมา200 โยชน์กว้างและยาวได้50 โยชน์และนี่คือสวรรค์ของนักว่ายน้ำจริงๆฮะโอ้ข้อมูลมีแค่เท่านี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องสัตว์เรื่องอะไรนะไปแบบที่9ต่อเลยแล้วกันครับยูโทเปียฮะเขาบอกว่ายูโทเปียนะครับเป็นแนวคิดเมืองในอุดมคติที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงบนโลกเราได้เนื่องจากว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดของโทมัสมอร์นักปรัชญามนุษย์นิยมชาวอังกฤษที่เขียนขึ้นในปี 1516 โดยตั้งใจเขียนให้เป็นวรรณกรรมเสียดสีล้อเลียนความโง่เขลาและความเลวร้ายของสังคมในยุคนั้นโดยสมมุติเมืองหนึ่งที่มีผู้คนที่มีความดีศีลธรรมและมีความพึงพอใจในการใช้ชีวิตไม่ให้ความสำคัญกับวัตถุเช่นเห็นเงินทองเป็นสิ่งหยาบค่าไม่มีคุณค่าในเมืองเนี่ยจึงไม่มีกฎหมายบังคับใช้ประชาชนพวกเขาอยู่ด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายคล้ายคลึงกันหรือบางคนอาจจะไม่ใส่เลยก็ว่าได้ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบและมีการแบ่งแยกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นใส่เสื้อผ้าหรือไม่ใส่ก็ถือว่าเป็นคนระดับเดียวกันนั่นเองซึ่งบ้านเมืองเนี่ยจะเต็มไปด้วยการปลูกดอกไม้ผลไม้พืชผักไม่มีกรอนไม่มีกุญแจบ้านเพราะไม่จำเป็นและอยู่กันโดยไม่ขัดสนอยู่ดีกินดีไม่มีการแข่งแย่งแข่งขันชาวบ้านต่างๆนานาทำงานตามหน้าที่โดยไม่เกียจค้านไม่มีร้านเหล้าไม่มีพนันไม่มีสิ่งยั่วยุอื่นๆความบันเทิงอย่างเดียวคือการศึกษาหาความรู้เรียกได้ว่าเป็นสังคมในอุดมคติอย่างแท้จริงอันดับสุดท้ายไปเลยครับเมืองที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ครับแอตแลนติสครับเขาบอกว่าแอตแลนติสนะครับเป็นเมืองเกาะในตำนานที่ปรากฏในหนังสือของเพโรนักคิดแห่งกรุงเอเธนที่เขียนเราเมื่อ 400 ปีก่อนคริสตกาลในบทสนทนาระหว่างทีมาอิอุสกับไตอีอัสนะฮะโดยไตอีอัสเนี่ยได้พัฒนาถึงเมืองนี้ว่าเป็นเมืองที่ปกครองโดยกษัตริย์ที่มีมหานครอยู่บนกลางเกาะและใจกลางนครนั้นจะมีมหาพระราชวังและวิหารที่ยิ่งใหญ่ของเทพโพไซดอนอยู่ดินแดนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้สีเขียวทุกหนทุกแห่งอากาศแสนวิเศษทำให้ผลไม้สุกปีละ2 ครั้งในแผ่นดินนี้มีช้างและสัตว์อื่นอีกมากมายทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงและในเมืองเนี่ยก็เจริญมั่งคั่งมีน้ำพุร้อนและเย็นสำหรับอาบน้ำพุสำหรับประดับสวนสาธารณะและสวนต้นไม้แถมมีที่ออกกำลังกายสำหรับบุรุษและสนามม้าแข่งขนาดใหญ่โรงทหารห้องคนเฝ้ายามอู่เรือท่าเรือเต็มไปด้วยเรือสินค้าผู้คนเนี่ยเคารพกฎหมายกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยปกครองอย่างชาญฉลาดและยุติธรรมหากแต่ต่อมาพวกเขาเนี่ยต่างละโมบโลภมากและทะเยอทะยานจนเป็นเหตุทำให้ซุสกษัตริย์แห่งทวยเทพโกรธเป็นอย่างมากเลยบันดาลให้เกิดมหันตภัยแผ่นดินไหวและน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นทั้งวันทั้งคืนหลายคืนอันโหดร้ายกลืนกินนักรบชาวเอเธนไปทั้งหมดในขณะที่เกาะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแอตแลนติสเนี่ยก็จมหายไปในทะเลตลอดกาลปัจจุบันเนี่ยยังมีการค้นหาเมืองแห่งนั้นอยู่แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าข้อมูลยืนยันว่ามีการพบเจอและสามารถบอกได้ว่านี่คือแอตแลนติสจริงๆเลยและเขาได้บอกอีกว่าบางข้อมูลเนี่ยเชื่อว่าเมืองแอตแลนติสนี้มีอาวุธโบราณที่ร้ายแรงอยู่ถ้าเกิดใครเจอมันอาจจะได้เป็นเจ้าโลกนะตอนนั้นเลยก็ว่าได้ว่ากันว่าเมืองแอตแลนติสนั้นก็มีทองคำไม่ต่างกับเอลโดราโดเช่นกันนะ โอ้โห เมืองแห่งทองคำแล้วก็เมืองใต้บาดาลนี่มันโคตรเวอร์เลยคุณผู้ชมแต่ก็อย่างที่ว่าครับผมก็สนใจนะเมืองแอตแลนติสไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะเอาเป็นว่าผมถามตรงนี้เลยแต่ละคนคิดว่า10เมืองเนี้ยมีกี่เมืองที่คิดว่ามีอยู่จริงบนโลกและมีกี่เมืองที่คิดว่าเป็นเรื่องแต่งคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ผมทิ้งทัวร์ไปถึงนี้แล้วกันแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย